ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ขอนำเสนอนวัตกรรมที่เป็นเครื่องมือในการบริหารการจัดการศึกษา และจัดประสบการณ์เรียนรู้ โดยความร่วมมือ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ และคณะวิทยาการสารสนเทศ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
จากการดำเนินงานของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ผ่านมา พบปัญหาในการเก็บรวบรวมข้อมูลเด็กพิการเป็นรายบุคคล การจัดการข้อมูลด้านการศึกษา การค้นหาเด็กพิการในพื้นที่ทุรกันดาร การประสานงานไม่ต่อเนื่อง รวมถึงการเปลี่ยนครูผู้รับผิดชอบใหม่ จึงส่งผลให้การจัดเก็บข้อมูลไม่เป็นปัจจุบัน ไม่เป็นระบบ และเข้าถึงข้อมูลได้ยาก ในปีพุทธศักราช 2560 จึงได้มีการคิดค้นและพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เพื่อแก้ปัญหาในการจัดการข้อมูลด้านการศึกษา และการค้นหาเด็กพิการ จนเกิดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ CAPER ที่นำมาใช้เก็บรวบรวมข้อมูลการจัดการศึกษา และการค้นหาข้อมูลตำแหน่งผ่านการปักหมุด ทำให้เกิดความร่วมมือกับเครือข่ายในการพัฒนา และช่วยเหลือเด็กพิการและครอบครัวได้อย่างทั่วถึง ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ CAPER สามารถจัดเก็บข้อมูล และวางแผนการจัดการศึกษาสำหรับเด็กพิการเป็นรายบุคคล ซึ่งระบบจะเก็บรวบรวมข้อมูลเด็กพิการในด้านต่างๆ อาทิ เช่น ข้อมูลทั่วไป เอกสารประจำตัวนักเรียน การจดทะเบียนคนพิการ ข้อมูลด้านการแพทย์หรือด้านสุขภาพ ข้อมูลด้านการศึกษา ข้อมูลการสงเคราะห์ ผลงานและรางวัลที่ได้รับ และการเพิ่มตำแหน่งที่อยู่บ้านเด็กพิการโดยการปักหมุด เพื่อนำข้อมูลพื้นฐานมาใช้ในการวางแผนทางการศึกษา โดยเริ่มตั้งแต่การประเมินความสามารถพื้นฐานในทักษะต่างๆ เพื่อนำผลไปใช้ในการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ให้สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นพิเศษของเด็กพิการรายบุคคล และจัดทำแผนการสอนเฉพาะบุคคล เพื่อบันทึกผลการจัดการเรียนรู้หลังการสอน โดยระบบจะทำการบันทึกและประมวลผลการพัฒนา เพื่อสรุปผลการเรียนรู้ตามจุดประสงค์เชิงพฤติกรรม ตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ทำการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และการจัดทำสมุดรายงานผลการพัฒนาผู้เรียนตลอดทั้งปีการศึกษา ตลอดจนการส่งต่อข้อมูลนักเรียนที่มีความพร้อมเข้าสู่บริการเชื่อมต่อ หรือการส่งต่อเข้าสู่การศึกษาในระดับที่สูงขึ้นตามศักยภาพของผู้เรียน ในระหว่างการพัฒนาและทดลองใช้ระบบ ได้มีการขยายผลการใช้งานระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ CAPER กับกลุ่มเครือข่ายประสิทธิภาพศูนย์การศึกษาพิเศษ เครือข่ายที่ 9 จำนวน 10 จังหวัด พบว่าผู้เข้ารับการอบรมในการทดสอบใช้งานระบบ มีความพึงพอใจ และความต้องการที่จะนำไปใช้ในการจัดการศึกษาให้กับเด็กพิการในศูนย์การศึกษาพิเศษที่ตนรับผิดชอบ และมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติม เพื่อเป็นแนวทางในการปรับปรุง และพัฒนาระบบให้มีความสอดคล้องกับบริบทของศูนย์การศึกษาพิเศษแต่ละแห่งมากยิ่งขึ้น ทำให้เกิดฐานข้อมูลระดับ Big Data และสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับศูนย์การศึกษาพิเศษ ในการค้นหาเด็กพิการทั่วประเทศได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ โดยสามารถค้นหาเด็กพิการจากฐานข้อมูลที่ได้ปักหมุดไว้ เพื่อไปยังตำแหน่งบ้านของเด็กพิการ และดูข้อมูลเด็กพิการเป็นรายบุคคล จากที่กล่าวมาข้างต้น ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ CAPER มีความสามารถในการเก็บรวบรวม และจัดการข้อมูลเด็กพิการเป็นรายบุคคลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดความซ้ำซ้อนของข้อมูล ระบบถูกพัฒนาขึ้นให้อยู่ในรูปแบบออนไลน์ สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่าย ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ด้วยอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต และสมาร์ทโฟน ทำให้ผู้ปกครองมีช่องทางเข้าถึงข้อมูล เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนา และสถานศึกษามีเครื่องมือในการบริหาร การจัดการศึกษาและการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ทำให้เด็กพิการได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างมีคุณภาพ